ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีค่ะธันวา วันนี้ธันวามาเล่นน้ำนะคะทุกคน วันนี้น้องธันวามาเล่นน้ำที่ทูเพกจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่วันนี้เอาจระเข้มาด้วย วันนี้ธันวามากับเพื่อนๆเยอะเลยนะคะทุกคน
ทำไมยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ขาไม่ ถึงแล้วยิ้มจะฟิว
ธันวาไม่ยอมนั่งห่วงยางเลยธันวาจะยืน ระวังล้มระวังล้ม
ธันวาชอบน้ำนะคะทุกคน
ใช่
เย้เย้
ชอบใจชอบใจ
มา เย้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 
เดี๋ยวเราเดินตามน้องธันวาไปนะคะน้องธันวากำลังจะไปหา พี่เกลลี่นะคะ มาแล้วเกลลี่สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่นน้ำกับน้องธันวากับน้องดีไซน์ใช่ไหม นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลเทียมนะคะ จังหวัดเชียงใหม่เนาะของทูเพกวอเตอร์พาร์คนะคะทุกคนอำเภอสันกำแพง สวัสดีค่ะดินดี สวัสดีค่ะโอ้วันนี้นอนสบายเลย
ทุกคนเราว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
ธันวาสนุกสนานมากเลย
ว่ายน้ำปอมแปมก่อนว่ายน้ำปอมแปม ว่ายน้ำปอมแปมไม่อยู่ ดูหัวมันมาดิ
อันนี้มาชอบไหม
สนุกไหมธันวาสนุกไหม ธันวาสนุกไหม
ธันวา เออ ไม่ยอมเดิน ดูหน้าเด็กไม่ยอมเดิน
สวัสดีครับน้ำสวัสดีครับน้ำผมชื่อธันวานะครับ
ธันวาดำน้ำ
เย้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องธันวาด้วยนะครับ